สบายดี FC พีいい่น้องทั้งหลายภพพอกับบ่าวซินเธอที่เขียนด้วยเก่าเนาะเมื่อานเม่านเมื่อวานเหน่อยเลยเมื่อวานนื่อยมื่อวานเขามากินสร้อยปลาอยู่เพื่อนสาวเปลี่ยนมื่อนี้ยังเป็นผู้สาวอยู่ได้เนี่ผู้สาวเปลี่ยนเนาะนอสาวเปลี่ยนเนาะห่านเรากอยู่บันไตเนาะอยู่บันไตติดก็เพื่อนเบาวบนบนเดือบุญโถะมันนี่แหละ ซาบเปียดนี่ไปใชกรป๋ด้สินสวเจ้าเพี่น้องเด้อนี่ห่างเพื่อนอะไรนี่ยซีวันเองอ่าบ่าวบนโต๊ะพ่อกำลังเห็ดสอดอยู่เนาะตอนนี้เนาะป้าแม่นป้าจ๋าพี่น้องเลยพวกป้าจ๋าป้าปางี้นะถือไปถือมีแต่ว่าถือจิ๊บถือโม่เข้าไปเอามาบังคำเนี่พี่น้องเลยนี่บ่าวบนโต๊อันนี้ดูซาบเปียดนาะ แต่ว่าสาวเปลี่ยนไม่ดุแต่เราเป็นโบสาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังสวดอยู่อันนี้ปลาจ่าเท่าทอาจีเห็ดต้มน้ำพี่น้องนี่เขาจะถอดแค่เลยเนาะเทศเลยเนาะเออเทศเลยนี่มันฝนแดาหมันเทศเลยนี่นักที่มุนสกีนี่เขาตะเคี่ยมเห็ดเจียวพี่น้องเลยอู้ดเพ็ดเจียวนี่ยแบบพีกประมาณส่าปลายเม็ด ใส่ผักขามนะใส่แล้วใส่แล,ล้วบอใส okay. ่หมอนที่ใส<อ>่หมอนเออโอเคแม่หมาเปรี้ยโอ้ยสาวเปรียน,นี่เลิกกัดเปิดหานพวกขายปิีงไก่ปิงปีง,ต,ง,ต,งตาปิีงไตพี่น้องเลยพูนโอ้ยหานเราขายดีเลยพี่น้องเลยไพลเดอรมาตอนไหนตอนขอนก็มาอุ้นนุ่นไพลเดอรนี่อยู่บันไตไตบัดลงมาอยู่แถวเหอนบุญทูมบุญเดือ๋อ อย่าบอกเสพเอ็นครบพี่น้องเลยผูกซอลูกซีดครบซุดนี่เด็กน้อยเด็กน้อยแถวนี้ก็มาซื้อน้ำเพลินนี่แหละนี่เสาเปียดนี่รับไตใสออนเอาเบาเบาในที่จะใไหนหนึงบอก็เอ็นซีนะเบาหนึ่งฝากขาดแน่ฝากขาดแน่ไอบอนะอันนี้ก็ดูกข้าบอลนะนี่อันนี้ก็มาซื้อซีหาไม่กินแดงกินยังไปโน่นเนาะเสาเปียดนี่พี่น้องคนจะขยายห่านไหมนี่ พ่อมันค้ายดีพี่น้องเลยปกะย้ายหองทงออกไปอีกสองหองนี่โอ้สุดยอดชุดย่นชาเปียดนี่ตอนนี้ฮกกะเกี่ยมต้มปลาต้มยังงย่พี่น้องเลยยินเลยก็พี่น้องยินเลยก็นี่โอ้ย่เปนเหล่านำข้าวเหรออาไดกไปอไบ่

เอาห้มพี่พี่พี่โอ้สวนเป็นสวนน่ปเนะแต่เสาหอดคำบวางเลยเพื่อนอยู่ผู้เดียวพไ่เนอะเอยไม่ใช่ซอยเพื่อนปีตัวใช่ปะท่าผัวกับอะไรนี่่้สซนเนาะเพื่นมาเห็ดสุพักกินสุพักอ สุดพักแวนพี I mean, right ่น้องเลยแต่พ okay. ักแหวนไม่ใช่เลยสองยามฝนแต่ว่าพักแวนมีหลายไม่ใส่พักแวนเลยนี่บอกอสยเนาะนี่ซาเป็ well ักกําลังพักกําล oh, ังสาวตับสาวไตอยู่พี่น้องเลยไม่ค่ั้งเนื้อองเพราะวันกกนอโแม่พ่อก็อยู่คนเดียวเปิดห้างกบเปียวอยู่ในพี่น้องเลยนี่โอ้ลาป่าเว้ย โอ้อาหารเป็นมาสุ่มกันอยู่นี่เดี๋ยวคนี่ไม่ใซูนเป็นกับมากินเข่า้ำกันอยู่นี่และยืนกินยืระปี่ลดาบ้านนั่พไปน้องเลยได้ของกินยังกับมาสุ่มกันกินยังสีเลโอ้ลาป้ายังเ่ยฮะกระตองปลาดปอ่งดลยม้งไปกมาบ่จะไยาเหอผาด้วยไปแั่บายต้งัวมาใส่ลกบ อ้าเน้อโอ้ยโอ้เป็นใส่ม็องหลายๆเลยยินมาเหมือนเป็นไซม็อกเลานที่ป่าที่มันหมดเหมือนกักับซีบซาโลโอ้ยบาลบุญตาม้าแล้วพี่น้องเลยพูดสิเมื่อลงอี่เดอร์เลยินมาหาปูหาปลาเมื่อลงนี่ยังว่าโอ้ยจะอะไรเบดี่ยงทรงวหนาเพอได้ยินมาสิเมื่อลงเมื่อยังนี่ อ้าวเพินมากับเนิยนมนเกอแหกมันล้วมันมยังอรเสรมันต่อังสีได้พี่น้อก่อ,อ,อนทบกันหวานนาเอา,าบขาย,ยจังขนาดนี่ดาห่สาปเปรเร้าใจดีแล้วคนใจดีพี่นอน,นองเอยสาวเน่าแมนพก็อยากมากินมันยังขนเราสา,สาวซาพี่เ้างเอ้ย ไคก็มากินเด็กน่อยเด็กๆปวดแทลปวเท่าอย่งกับน้ำส้มอยนาเพ่นจังหวะแล้วจะมีเงินมีข้ามเพียห่านนะที่พี่น้องบางที่ต่อน่ต่อหลังคนตีร่ายก็เปเป็นหลอยลานโจักเนาะพี่ดึกพี่ดึกจังวะเ้าเปีนเนี่ยู้เดียวเฮ็ดผููเดียวสูผู้เดียวพี่น้องเจงขนาดคนพกนี้พวกกับกลอโบมี่ดูกับซมสามคนเก่เก่งเก่อ้่บาบนหวมากกั เฮ็ดคักขนาดพี่น้องเลยสุดหน่อสุดหนีวนี่้าเหมือนเฮ็ดเส็บๆมือนอ่าจะได้กะจีเฮ็ดกินก่อนพี่น้องบ้านนึงเฮ็ดเจียวกันขาปเจ้ากะจเป็นคนเฮ็ดเจียวเลยพี่น้องเฮ็ดเจีวตกับโอ้สเป็ดจะเป็นหนิมบ้าน่ะอเดี๋ยวเฮ็ดกินก้อนพี่น้องเฮ็ดเจ้ากันบ้านนึงโหผนปฏิสุปมกันอยู่ผล ล่าปลาโอ้ล่าปลาตองพี่น้องพ่นองพี่นองผิดอ่ะต้มโอ้ขากลายขักลายหลาปลาตองเบิ้งไ้เบิ้งเลยเบิ้งลาปลาตองฮัเป็นจะไห้ให้เอฟซีขาอได้เบิ้งไงาลนี่พี่น้องโอ้ยู่บ้านเพิ่นใ่กับขวาร่ำพักมีที่ซ่อมโครงสุดเนาะโอ้ขากลายขากลายฮะบ้าเดะฮอกะ เห็ดต,ต้๋มปลาอยู่พี่น้องเลยทางซาฟเฟียร์ด้วก็ได้ยพักเลยพอนะพี่น้องกินเขาพี่น้องซาฟเฟร์เท่าโอ้ยเป็นใส่กันยังสีโดนนี่ปูสาใส่บอลน,นี่โดนหลาปลาตองพี่น้องเอ้ยพูดโอ้ยจะเป็นคาหลาปลาตองพี่น้องเลยอันนี้กระซูพักแวนพี่น้องพักมีซี่ซอกนี่ครบพี่น้องพักกันยองขายานะมกักทอหมักทัวโอ้ยครบสุดพูด นี ul ul <Christina. S 1> ่ปอกว่าปอกว่าปีโอ้ยสาเปียได้พักพรกินเขากินหนำเด้พี่น้องเลยโอ้ยจังเลยน้องนี่ละทีมงานเวิ่์นไม่ต่สองไม่ต่อศูนย์แต่พอไม่ต่อพอดเพิร์นเนี่ยนี่แต่พอดไอ้เพื่อนยังไม่ต่อศูนย์กับหยุดหยุดไต้เพิ่นมาซุ่มกันอยู่ไหนพี่น้องเลยได้กับเขาก็หน่อบริก็มาซุ่มกันอยู่เพื่อนสาเปียนี่แหละนี่ดุสาเปียได้อเลยนะเอา สาวโอ้เนาะโอ้แต่แล้วมาเขาเสจอมาใหญ่แล้วโค้ดวัตเตอม์โฟมมันเป็นโฟมหมดเลยนะจำฟูมเนาะใส่ดอกไข่โอ้มีดอกไข่พี่น้องนี่นึงโอ้ดสุูเนาะดอกไข่พี่น้องนี่นี่หัวปีเลยนี่นะหน่ำบกเมย์ดอกไข่มันขึ้นมาดอกไผ่ดอกไข่ที่มันอยู่กลางหน่ำเลยพี่น้องแม่ลำคล้องยังไง ขาก่ได้พี่น้องซื้อซิมหาพันเพิ่นว่ากินกับดาบประตองอู้ยจสี่ยพี่น้องซอยปลาเข้ามาสี่เลยกินไม่ได้นอนอิ่มไปเรื่อยขาต็มขาเจียเจียเลยนะโอ้แสบคัาพี่น้องเลยดาบประตองพี่ริฟสตรนี่ครบเนี่ย วุวลงชวดน่ะประตูพิ่ตวนี่นพี่น้องก็คือสิบบเคยเห็นามันล้ำยุ่นี่ก็เป็นใจกับขวาลํำล้ำนิดนึงพี่น้องนันเป็นสวนของเแถาปุ๊กๆเถานี้ก่อนผู้แถวโบแกตาใาไเ้ขาบุญดาเหตดมากว้ยนี่แถวปุ๊กๆพุดนะวุ้ยชอบเสพน้ำหวันของพี่น้องเลย

บอกพี่น้องเออเนี้ยดบเนาะปลาดิบเนาะพี่น้องเนาะพอนำไปตำครกก็กิรัวรำแต่ก็ปุ้งก็แดกปรุงเป็นาพี่น่อใส่คาใส่ยังหน่อยรอแซ่บคาหน่อยพ่อครัวใครพ่อไอ้ปลาไ้กินอกบังคับเลยัะกาดคิวเนาะบานห้าเอิ์นกาดตดพี่เนาะอากจเป็นทัวขวกาดตด เท่าจมเนาะร้านซาเปียตัวนี้นะดุคนสวยเตอร์ซาเปียงสวยอยู่พี่น้องเลยใครได้มาเราเดี๋ยวนี้ก่อนก็มาแบะหานเพิ่นได้เด้ออยู่ไต้วัดมัดตีแบบมัดตีเพิ่นได้เพื่อนเพื่อนเพิ่นติดกับนะติดกับเพื่อนบุญบุญบุญเดือบบุญทั่วไม่ะไม่ใช่เลยมึงก็อีันนึงสองนิ้วไปไปห้าปลาพี่น้องนะมันบกอื บ้านห้าจะเห็นการกีจกานเอิดงานพนลองเลยเล่นมือเท้าอย่าบาดห้าวพิลองจังน้อยห้ากินสร้อยปลาห้าี่น้องเลยต้อมมีเหล่าเท้าเบาบนหวมาจะดีเขากันอ เไหได้ทังขากินบ่ได้เละเปียแล้วก็กินได้ว่นนี้นะท้าตาไได้เัน้าทกินได้ลับตาทึ้าตานักร้ทึ่ได้นะป็หาเงินกินเราไดแรนี้น้อยไ้ปจัพี่บออเอาอีกอนพี่น้อยโอ้แต่แล้วว่าอีมถากินซอยปลาแต่มันก็ยังเสีบอยู่ มะเือคนอือ้นมาออืมือนอ่อืืปลากระโทกเย็นเย็นมาแล้วข้าวกับป๋อผ่านแล้วเหรอดเย็นต้องคอยนานอ่ะอ่ะสาเบ็ดเหรออู้จะเป็นเสียเป็นมาหลอกไข่ใส่โอ้า ว่าสมัครขาดไปเลยเนาะโอ้บ่าวหำบ์เปิดซือซือหมาดินใหม่มาซื้อมายังมีหมดยังไงเพื่นนะพื่นหมดแรงสมมีอยู่พี่น้องกินดิฟเลยเพื่อนนี่แฮมเนาะแฮมเนาะพุเดียวหมดยังเต็มอยู่พุทธีสวัดขาดสวัดแน่เนาะหมดเต็มอยู่ตายแล้ว โอ้พี่ดือดกินดียบเลยบ่เนี่เอ้าฮักเดียบเลยนะเนี่ยกินดีบก็ได้ลอง่ององักเสีบอ่้บ่าวตาให้ผู้ินกินเดียบเขาไม่ไดหวานกว่าน้นไม่ไดหวานเสหวานกว่านี้นี่แเดียบเนี่ยฮักมาโอ้รตอากินเดียบเลยพี่น้องโอ้แบบแบบโบราณนะพี่น้องมันจะเสียความสดเ

บ่เหอนมก็ยนี่ยบ่ปมอได้ยินะซอเป็นตีายแล้วข้นไปกินด้เหอซเ็ดนะนน้อยน้อยน้อยแม่ต่อพ่อแม่ซุนแม่ต่อซุนกินบัดไ้เงเจ้าได้ซอเป็คือคือนีหาปอดจุกรถีมาหนน วัวก็โตใช่ป่ะ่ี้ยงบ่เงโพลังมหาแมงบ่แมมน้บอพลังมาหาแม่เจะบะมาอ่นบ่น้ายนแม่จะม่แป้นแหรอบ่ฮะยังสวยจีบฮะบอย่งเดียวิงเหรอดวอย่าเป็นผู้หิงเ่ปวด้ โอ้ยนักล้งทุนแน่นี่นะบ่าวตารัร้งทุนแน่นะบ่าวตาเขาอืโอ้ยซอยปากูสิกินยัเนี่ยโอ้ยแบีเลยเว้ยอือมันคือแอยะอือมคืออไอ้อนก้น เดี mm ๋ยวเดี <lite> <Right>. ๋ยวเราบอกเดี hmm. <l ces> <All right>. ๋ยว่หได้แจ่วมื่อนปลาัวสิกิโยครับซื้อปงนะปงดิ๋วล่เ้าพี่น้องแบบนี้เดี๋ยวปงหมอก็พี่น้องเลยโอ้ยนี่สุดสอยปลาข้ากระเดีพี่น้องเลยฮ้ยิบๆนี่ทานข้กน้าอีหนึ่งนี่เจีวส้มๆนี่ตกมันพี่น้องผัดเขาโอ้ยเบาแหล่จับก่อนเด้ออ้าซอเป็ดเห็ดซอเอ็ดเบลอยได้น่เินเราอีกแล้วเหนเรานี่ อืออืว้ยถั่วโลไว้นี่นะอ้าข้องไผ่นี่กินหรอบ่าในตัวซูนเอาดิเปอเอาเอานี่เอาเป็ือกเอาในตี๋เว้ยเจ้าหน่อยหนึ่งนี่จะผ่าเป็นจีเนาะเอาอเอในตัวซูนนะโอ้ยผ่านอะไรได้อวะตัวยังหลุดอยู่หนักหลากร่มุนนี่ก็หลุดเป็นหลุดเนาะ อือัาเปีย้วโอ้ยจะมาขักเทเด้นาะหุ่นอือแสดขากันขากพี่น้องเลยอู้ี่พี่น้องสวนหนาปตะตบอู้ใบเปลือยพกนี้มาเปลือยมากใบเปลือยนะกาจะหอนทอง่าว่อน้ำเลยแดบขักว่าน้อยอืมเอ้าในตะพ่อจในต่พ่อนในบางมีธีการใแต่พ่อเปันจะพัดนี่มีพักนี่พรากเปลือยเพรเปลือย พักใบดินลวโอ้ลองเลยพักกาศคิ้วใส่คิ้วใส่ข้าหอมปนใส่พี่น้อง่นะ้าโค่ะอ้สุกกว่าดนแล้วยีย่ขนหอยพัามดข้าวเลยเอ้าโอ้หัก่อบักสี่คบเจ๊น้อหน่อยน้ออ้าวห้าวันเอา จาจมเต่ยสมพี่น้องเต่มาค้ามาค้ามอาจัดโอ้ยจะเป็นคาพี่น้องเลยแบานท่าก็กินเสียพี่น้องเลยโอ้แสบพเยาเยาเยาปะเนี่ยนีนี่นี่ผู้สาวกินเยอโอ้แสบค้าพี่น้องเลยโอ้ยพ่ออะไเพื่นวะ เบาเลยจัดก่อนพี่บาต้ากอ้นักลงทุนเนาะสิยพ่อได้กินเหล้าอยู่ว้มื้อนี้พกินเหล้าแล้วมั้กินอะไรกินเลาพ่เ่หยจับครับว่าบาบนโฮมยิ่ไหมจ ช่ใ่อนทองบบพี่น้องเลยจาบนตบตมน้จะเป็นคากพี่น้องเลยเนาโซตบตมใส่พี่น้องเอ้ผิดนะออสาวเปียกเรามาขค่เนาะไม่อีบาเลยเพื่อนวะยนไม่อีไมอเพื่นวะเอาอยู่คำเดียวพูดีวาสนโอมัน เอ้พี่นองบ้านเหาไม่ยัางไรไหนไหยังมากินมักซุ่มกันเฉยอู้จักกันบ้ดนนี่ะบ้านนี่พันก็ลังเหื่อนพี่น้องเลยหอด้วะบ้านลอยลอยไปเนาะต้องลอยซ้ำลอยก็ลังเหือนหาวกพันคนอูจักกันบิดนะพี่น้อง กินก sociedad, Puis, okay. ัมากินกันคือไมนต์ตัวซูนเป็นกัอยู่บนไตเหัวนอยู่แถวน้ำตกนี่ก็คือไมนต์ตัพ่อเนี่ยแต่ยังมากินกันมาสุ่มกันบ่วงข่อยพ่อหนาบ่วงข่อยโอ้โอ้แอะภาษาไปซะนะม่ยังไรพี่น้องได้ก็ฝากติดตามบาวสินเทอร์เคียนเล่าพี่น้องเนู่สยูทูป e ฟซบุ๊กซูสินเทอร์รี่เคียนบล็อพี่น้องเลย จะนักกินเบิรก่อนันนีจะนักกินเบิร์ก่อนํำนีก่อนแล้ะพี่น้องเจอกันไหมคลิปนะฝากไว้ห้านาวเปตไต่ต่ขว้าไต่บาดพี่น้องไก่เฮือนบนแดดบนทั่วมนี้าเปียาสสวนเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเลย